สำหรับ
วิก
ลดอาการวิ่งสั่นนะครับวิ่งสั่นเบรกสั่นไม่มีอะไรมากเพราะช่วงนี้มันหน้าหนาวถ้าขี่ให้ลูกค้าเบาแอร์หน่อย ก็ไม่มีอะไรครับสาเหตุก็เกิดจาก อาจจะเป็นลูกหมากนี้มันขาดครับ หนึ่งตัวสั่น แล้วสองตัวเวลาวิ่งมุมล้อหนีก็คือชุดนี้ฉีก
นี่ลูกหมากอะไรคะ
นี่เขาเรียกลูกหมากปีกนกครับ นี่เป็นนกนางนวลนะครับไม่นางแอ่น อันนี้ก็จะเป็นบูท ฉีก ส่วนตัวนี้เนี่ยที่บังคับล้อ ลูกหมากแขนแหลก เวลาวิ่งหรือเวลาเลี้ยว รถมีอาการดึงเองคือจะเป็นพวกนี้ส่วนใหญ่ ส่วนเบรกแล้วสั่นก็จะเป็นตัวนี้ครับ เรียกจานคด พอถึงอายุงานมันถ้าไม่เจียก็ต้องเปลี่ยนแต่อย่างเงี้ยมันหนาอยู่เรา อาจจะต้องเจียเขาพอประหยัดงบ แต่ถ้ายังสั่นอยู่อีกก็ต้องบอกลูกค้าให้เบาแอร์นะครับเพราะมันหนาวช่วงนี้หน้าหนาวโอเค